แลป้อมด้วย รวมตัว
เฮ้ย
ต้องเท่านั้น
เฮ้ย
Monster kill!
โอ้โหสุดยอด
รับสู่ ROV
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมออฟเกมเมอร์นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น ROV นะครับ เกมนี้ก็
ไปด้วยกัน
ผมจับ Zanis มานะ สี่คนที่เหลือเขามาด้วยกันนะ
พร้อมเติม จงสังเกตศัตรูให้ดี
ห้าคนนี่มีผมคนเดียวนะที่มาคนเดียว สี่อีกสี่คนก็เขาน่าจะเป็นเพื่อนกัน
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ ระดมพล
ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะเพื่อน ไม่ต้องรีบ
สังเกตศัตรูให้ดีๆ ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
ใจเย็นๆฮัลโหล โอ้โห โดนโบดัมไล่ทุบ เอ้ย มา มาเร็วมาเร็วโอ้รอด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 
ป้อมเลน Dark ของเรา
ระดมพล
ข้างล่างก็ยังบวกกันอยู่ ใจเย็น เดี๋ยวลงไป
ช่วยฝากดูแลป้อมด้วย รวมตัว
An ally has been defeated.
ถอย
Ally has been defeated.
ว้า ว้าวายตายตายโดนลัด
เลน Dark ของเราถูกโจม รวมตัว รวมตัว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
สวย เอาเราไม่ดูบนนะเฮ้ยเพื่อน โอ้โห ตาย
แยกส่วนไป
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Ultimate.
ว้าวว้าวเยี่ยเกือบ เฮ้ยมันจะบุกเนี่ย ชิบหายแล้ว โอ้โหไม่ทันเลยพี่อันตีไม่มี โอ้โหบันไลแล้ว บันไลแล้ว
มองมาตรงนี้เอายังไงสลันสลันยังไงสลันเล่นทำไมสลันเล่นทำไมตรงนั้นแล้วเฮ้ยโอ้
เก้าแปด โอ้โห
เฮ้ยสลัน
เอาแล้วแวนนะ
มึงเล่นอะไร
แวนโอ้โหแวนเดินอยู่ ตายหาหมด โอเค แวนซอยซอยโอเค ถอยถอยเดี๋ยวโดนตัน
ถอย
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย เฮ้ย
ถอยถอย โอ้โหเสียเสียตาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยตายแล้วไม่ดูเลยเฮ้ย เนี่ย
ฉันจะไปเลนกลาง
เอาเดี๋ยวมันก็ลอยอีก เออไปเดินช่วยมาช่วยก็จบไปแล้ว โอ้ฆ่ารัวๆเลยเวียน เฮ้ย จะเป็นคิวแวน เอาเรื่อง เฮ้ย
Monster kill!
เอาจังวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อืมนี่ซัดแม่งซะ ฮัลโหล จบเลยปะเนี่ย โอ้โหสุดยอด โอ้แวนยังเอาแวน เอ็ม วี พี มั้งเนี่ย เรามาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี ในเกมนี้ สรุป สรุปใครได้ โอ้โห ของแท้แวน เอ็ม วี พี แก้ว สิบเอ็ด โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ